แต่ช่วงนี้จะไปดูวินาทีระทึกภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เจ้าของสุนัขเจ้าของเฟรนช์บูลด็อกโดนหมาของเขาที่เลี้ยงเอาไว้ทั้ง4ตัวรุมขย้ำมาครับ ตายน่ากลัวน่ากลัว
โอ้ยโดนหมาขย้ำ
โอ้โหขย้ำแบบขย้ำเละเทะเลยน้องใบตองชิสา
โอ้โหโอ้น่าสงสาร
โอ้ยตายตายตาย
สงสารสงสารสงสารหมา
ไม่ถึงขั้นตายหรอกอย่างเงี้ยแค่คันๆก็พอแล้ว
เฮ้ย แต่ที่บอกว่าตายคืออะไร
คือ
น่ารักจะตาย
ใช่
ปะโถมันลูกสุนัข
ตัวเล็กๆ
เอ้ยถ้าทำเป็นเล่นเอาจริงหลายคนก็บอกว่าพวกบูลด็อกเป็นบูลด็อกมันโหดมันดุใช่ไหมแต่ลองเลี้ยงมันดีๆดิ
ค่ะ ไม่เฟรนซ์บูลด็อกมันไม่ดุ
มันไม่ดุนะ
มันตะมุตะมิมันเป็นหมาตลก
มันตะมุตะมิด้วยนะ เนี่ยยังดูดิตอนเด็กๆโอ้มันน่ารักไงมันลุมแบบลุมเลีย <laughs> โอ้โหหัวเปียกก็บอกเลย เจ้าของเขาเลี้ยงเอาไว้อย่างนี้ครับคุณผู้ชมแล้วเห็นแบบนี้ก็แอบอิจฉาเขาเหมือนกันเนาะมีลูกสุนัขที่แบบน่ารักน่ารักแล้วก็เอ็นดูรักเจ้าของอย่างเงี้ยพอเจอเจ้าของนั่นแหละมันลุม4ตัวนี่ลุมเล่นเลยนะครับสนุกสนานแบบนี้แล้วเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ในโซเชียลบอกเลยชาวเน็ตอดใจไม่ไหวอ่ะคอมเมนต์เพียบเอาดูเอาเลยลูกอย่าได้แคร์ฟัดเลยคอมเมนต์แรก
ค่ะ อ่า
มาบอกคอมเมนต์ต่อไปบอกโหดมากไม่มีเวลาให้ เหยื่อได้หนีเลย
รุมเลย
<laughs> เหยื่อก็คือเจ้าของใช่ไหม
จ้ะ
โดนอย่างนี้เลยเอาดิ
ไม่ให้โอกาสเลย
ชัดเจนแบ่งกันหยุมหัว <laughs> อ่ะก็เป็นภาพที่น่ารักแบบนี้อยากดูต่อไหมล่ะผมว่ายังมีอีกหลายคลิปนะไปตามดูกันได้ใน
ค่ะน่ารักน่ารัก ค่ะ ค่ะ
TikTok ของเขาที่ชื่อว่า French Bulldog บางซื่อครับ
ค่ะ เอาได้ชมความน่ารักของสัตว์เลี้ยงแสนรักกันไปแล้ว